ก็สวัสดีนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมเอม่อน Channel เช่นเคยนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาทำเมนู หมูสามชั้นต้มน้ำปลานะครับผม เราไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันเลยนะครับผม ก็หมูสามชั้นนะครับ ชิ้นจะประมาณนี้นะครับติดมันมีเนื้อ เล็กน้อยอย่างนี้นะครับกำลังสวยครับผมล้างให้สะอาดนะครับผม แล้วก็ เครื่องเทศนะครับเครื่องเทศก็จะมี กระเทียมทุบนะครับก็พริกไทยทุบแล้วก็ รากผักชีนะครับแบบนี้เลยครับผม นี่ เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของเครื่องปรุงนะครับ เครื่องปรุงของเราก็จะมีน้ำตาลปี๊บนะครับ มีซีอิ๊วขาวนะครับซีอิ๊วดำแล้วก็น้ำปลาครับผมแล้วก็เกลือนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับผม ครับอันดับแรกเราก็ต้องต้มหมูก่อนนะครับแบบลวกหมูก่อนเอาน้ำคาวมันออกนะครับก็ ใส่น้ำธรรมดานี่นะครับต้มพอหามๆนะครับ ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวเรารอให้น้ำเดือดแล้วก็เอาหมูลงได้เลยนะครับผมเพื่อนๆก็สามารถทำตามได้เลยนะครับก็โอเคแล้วครับน้ำก็ได้เดือดแล้วเราก็เอาหมูลงได้เลยครับผม เอาหมูของเราลงได้เลยครับ เปลี่ยนสีเลยครับเอาลง ก็จะหมูเป็นเต็มสีขาวอย่างนี้นะครับ พวกฟองพวกน้ำอะไรมันก็จะออกนะครับผม เห็นไหมครับมันก็จะมีพวกฟองพวกอะไรออกมานะครับ เดี๋ยวเราก็จะเทน้ำ ต้มนี้ทิ้งปรุงน้ำใหม่อยู่แล้วครับ คีบออกเลยก็ได้นะครับ นี่ โอเคครับเดี๋ยวเราจะ เทน้ำที่อยู่ในหม้อเก่าทิ้งนะครับเดี๋ยวเราจะมาปรุงหม้อเพื่อต้มน้ำปลานะครับผม โอเคครับหลังจากเตรียมหม้อเสร็จแล้วก็ เติมน้ำเปล่าครับผม เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะ ปรุงน้ำที่ใช้ต้มน้ำปลานะครับผมโอเคพอประมาณประมาณนี้ครับ อ่ะนิดหน่อย อันดับแรกเราก็ใส่เกลือลงไปก่อนนะครับ นิดเดียวนะครับไม่ต้องใส่เยอะ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ ต่อด้วยน้ำตาลปี๊บนะครับนี่เทใส่กระปุกเรียบร้อยครับผม ประมาณ หนึ่งช้อนครับ แล้วก็ ใส่ซีอิ๊วดำนะครับ เพื่อจะเอาสีสันนะครับผมไม่ต้องใส่เยอะก็ได้นะครับ มันจะทำให้สีสีของเนื้อหมูเราสวยนะครับ ประมาณนี้ครับ ก็น้ำปลาครับผม น้ำปลา สัก ใส่เข้าไปเลย สองช้อนโต๊ะครับผม จากนั้นก็ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะครับ หลายคนอาจจะงงนะครับว่าเอ๊ะทำไมต้องใส่ซีอิ๊วขาวด้วยนะครับ ซีอิ๊วขาวกับซีอิ๊วดำนี่ผมใส่เอา อ่าสีสันแล้วก็เอาความหอมมันนะครับผม สองช้อนเหมือนกันครับ เรียบร้อยครับผม แล้วก็ใส่เครื่องเทศลงไปเลยครับ เรียบร้อย ก็จะได้น้ำประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราก็จะติดไฟแล้วก็จะ เอาหมูลงนะครับผมให้น้ำเดือดแล้วก็เอาหมูลงแล้วก็ต้มทิ้งไว้นะครับผม ติดไฟแล้วเราก็ปิดฝาให้อ่าน้ำเดือดนิดนึงน้ำตาลปี๊บละลายแล้วก็ค่อยเอาหมูลงนะครับผม น้ำก็เดือดได้ที่แล้วครับเดี๋ยวเราเอาหมูเราลงเลยครับ นี่หมูที่เราลวกไว้นะครับผม ลงไปเลย เราจะต้มทิ้งไว้แล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้นะครับประมาณเกือบเกือบครึ่งชั่วโมงนะครับผมให้น้ำมันแห้ง ลงนะครับแล้วก็ให้เครื่องเทศ ซึมเข้ากับ เนื้อหมูสามชั้นของเรานะครับ ปิดฝาไปเลยครับผมเรามาดูกันอีกทีครับผม โอเคครับนี่ก็ผ่านไปประมาณสามสิบนาทีนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม ว้าวโอ้โหครับผม น้ำก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัด <laughs> เดี๋ยวเราจะเอาหมูออกมาหั่นจัดใส่จานเลยนะครับผม จะดูกันว่า โอ้นุ่มมากครับผม เนี่ยผมใช้ที่คีบคีบรู้สึกว่ามันนุ่มนะครับผม เดี๋ยวเราจะเอาออกจากน้ำนะครับ เด้งเลยครับนี่นุ่มละมุนแน่นอนครับ คีบออกจากน้ำไปหั่นจัดใส่จานกันนะครับผม อืม โอ้หมูเรานุ่มมากครับ ก็ตุ๋นทิ้งไว้ประมาณสามสิบนาทีนะครับนี่ครับผม ฉ่ำแน่นอนละลายในปากครับผม โอเคครับผมเป็นไงครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผมนี่เลยครับผม หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับหมูสามชั้นนุ่มๆเด้งๆเลยครับดูจาก <laughs> ดูจากวิดีโอแล้วน่าจะนุ่มนะครับ มีน้ำนิดหน่อยครับผม กินกับน้ำจิ้มแจ่วทำเอง น้ำจิ้มพริกแดง ทำเองนะครับใส่มะนาวเปรี้ยวหวานจี๊ด อร่อยถึงใจแน่นอนครับ เดี๋ยวผมจะไปทานแล้วโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมหรือ ท่านผู้ชมมี สูตรเด็ดๆมาแชร์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับผมเผื่อผมจะได้เอาไปลองทำบ้างครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปแล้วครับสวัสดีครับ